On the first page of our story, the future seems so bright. Then the saint turned out so evil. Don't know why I'm still surprised. Even angels have their wicked schemes, and you take that to new extremes. But you'll always be my hero, even though you've lost your mind.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง YouTube ธีรยุทธ์กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีเลยนะครับ ปี 2564 นะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องหม้อน้ำนะครับ ว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาทำความรู้จักกับหม้อน้ำกันก่อนนะครับ หม้อน้ำเนี่ยทำหน้าที่ก็คือระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ระบายความร้อนของน้ำนะครับ น้ำที่หมุนเวียนในเครื่องยนต์จะถูกหม้อน้ำนะครับ ระบายความร้อนด้วยฟินคอยล์นะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ หม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ จะมีหน้าตาที่เป็นแบบนี้นะครับ จะมีรอยเชื่อมแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เป็นหม้อน้ำสร้างนะ ที่เป็นไม่ใช่หม้อน้ำเดิมนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนนะครับ ความหนาครับ ความหนาของหม้อน้ำที่เป็นหม้อน้ำสร้างนะครับ ค่อนข้างที่จะหนากว่าหม้อน้ำเดิมนะครับ หม้อน้ำเดิมเนี่ยจะมีความหนาเพียงแค่ครึ่งเดียวของอันนี้ หรือใหญ่กว่าครึ่งหนึ่งนะครับ หลอดน้ำนะครับ มีความใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ฟินคอยล์ดีกว่านะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ เพื่อให้เครื่องยนต์ที่มีความร้อนสูงนั่นระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ หน้าตาหม้อน้ำก็ประมาณนี้นะครับ รอยเชื่อมประมาณนี้นะครับ หม้อน้ำงานบ้านเราเดี๋ยวนี้งานสวยมากนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องจำเป็นมากไหมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ มันขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานด้วยนะครับ ว่าเพื่อนๆใช้งานแบบไหนนะครับ เพื่อนๆใช้งานแบบเรซซิ่งรถแข่งนะครับ ก็ควรที่จะต้องเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำพวกนี้นะครับ หรือถ้าเป็นรถทางตรงเล่นสั้นนะครับ อย่างพวก KR เขาจะมีหม้อน้ำเล็กนะครับ ที่เล็กลงกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่ให้มันไม่ลู่ลมมากนะครับ แล้วก็รถแข่งวิ่งในระยะทางที่สั้นนะครับ ส่วนรถทิปเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแบบนี้นะครับเพราะว่า มันจะระบายความร้อนได้ดีกว่าหรือ ใส่หม้อน้ำถ้าเป็นพวกโซนิกก็เป็นพวกหม้อน้ำ CBR นะครับก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันแต่ว่าความหนา จะไม่ หนาเท่านี้นะครับแล้วก็มันจะไม่ตรงรุ่น ถ้าเราไปซื้อหม้อน้ำที่เป็นตรงรุ่นนะครับ เวลาใส่มันจะใส่ง่ายน็อตจะตรงทุกตัวทุกรูนะครับ ควรที่จะเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำนะครับหม้อน้ำอลูมิเนียมสำหรับรถที่ ใช้รอบสูงหรือรถออกทริปหรือรถวิ่งไกลนะครับรถที่มีการ modify แล้วนะครับก็ควรที่จะเปลี่ยนนะครับส่วนรถเดิมก็หม้อน้ำเดิม ก็อยู่รอดนะครับไม่จำเป็นก็ได้ถ้าเราไม่ได้ใช้รอบสูงมากนะครับ ส่วนหม้อน้ำเดิมที่มันเก่าแล้วเนี่ยอย่างพวก KR เนี่ย หม้อน้ำของใหม่เลยเนี่ยมันก็หาซื้อยากหรือถ้าเราซื้อเป็นของเทียม ราคามันก็เท่ากับหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่าเพื่อนๆจะซื้อหม้อน้ำที่ดีกว่าที่หนากว่าระบายความร้อนได้ดีกว่า หรือเพื่อนๆจะซื้อหม้อน้ำทรงเดิมที่ระบายความร้อนได้ ดีแต่ไม่ดีเท่ากับหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ส่วนเรื่องฝาน้ำเนี่ย ก็สำคัญนะครับฝาน้ำเนี่ย ถามว่าทำไมมาถึงสำคัญนะครับพอเวลารถเรา น้ำมันมีการเดือดนะครับ ฝาเนี่ย น้ำเนี่ย จะมีแรงดันภายในนะครับจะทำหน้าที่คือยก เพื่อให้เปิด รูบริเวณนี้นะครับเพื่อที่ทำให้ น้ำ ภายนอกเนี่ยถูกดูดเข้ามาภายในนะครับเพื่อที่จะเติมเต็ม นะครับ เติมเต็มภายในไม่ให้ความร้อนนั้นสูงมากขึ้นนะครับ เพื่อที่ลดอุณหภูมิ ภายในหม้อน้ำนะครับ แต่ว่ารถเราจะต้องมีถังพักน้ำด้วยนะครับ ประมาณนี้ส่วนตรงนี้เป็นของอันนี้เป็นของ KR Victor นะครับก็คือจะมีเซ็นเซอร์ ใส่เซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ ground นะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับรอยเชื่อม ส่วนเรื่องฟินคอยนะครับมันจะมีเห็นไหมครับว่ามันจะมีรอยอย่างนี้ เป็นเรื่องปกตินะครับก็คือมองตรงๆมันก็ไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่ามันก็ อยู่ระหว่างการทำนะครับ ระหว่างการทำเนี่ยมันก็จะมีรอยมีอะไรบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ประมาณนี้ถ้าเพื่อนๆซื้อไปก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับมันระบายความร้อนได้เหมือนเดิมเพราะมันไม่ได้ล้ม มันแค่เป็นรอยเฉยๆนะครับ ส่วนหม้อน้ำซิ่งที่มีจำหน่ายหลักๆเลยก็จะมี KR Victor Spico D LS XMAX แล้วก็ pcx หรือรถเล็กๆที่ใช้น้ำทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดเลยนะครับลองติดต่อสอบถาม ร้านที่เขารับทำหรือร้านอะไรก็ได้หรือจะติดต่อมาทางเราก็ได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เทียยุทธกันด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ YouTube ธีรยุทธ์มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ในเพจ Facebook อัพคลิปใหม่ๆลงนะครับ และกิจกรรมต่างๆ พูดคุยสนทนาในเพจ Facebook ได้เลยนะครับ อย่าลืมมากดไลค์กันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ